มันก็บ่ฮู้หมอน้ำฮ้อนอยู่เนาะตุ้ย มันก็ไม่มีหน้ามึงได เอา สวัสดีครับสวัสดีครับเข้าสู่ช่องพลายถุงเงินนะครับอ้าว สวัสดีครับช่องพลายถุงเงินนะครับ วันนี้คุณตา ก็ ดูนอนเกิดนอนกิ่ง วันนี้คุณตาก็ไม่ได้ไปบ้านพี่บัวนะครับพอดีคุณยายแกไม่สบายนะครับผม พอดีคุณยายแกไม่สบายนะครับคุณตาเลย ไม่มี คนช่วยเนาะเอ้า ไม่มีคนช่วยนะครับ นอนลงดีๆนอนลงดีๆลูก โย่นอนเกียกนอนกิ่ง นอนเกียกนอนกิ่งเลย คุณตาก็อยู่อ้าวลูกกิ่งนอนลง นอนลงนอนลงโอ้ยมักแห้งวะ มักแห้งวะตุ้ย อ่านอนเกียกนอนกิ่งนอนกลิ้งเป็นลูกบอลเลยวะอ้าว อ่าชอบเล่นน้ำแล้วนี่ อ้าว หมุนละหมุนหมุน หมุน ถอย ถอยลูกถอยถอย ถอย วันนี้อ้าว เอาเอาเอา เอาลูกเอาเอา ถอย วันนี้คุณตาก็ไม่ได้เอา ไปนะครับบ้านพี่บัวนะครับพอดีคุณยายไม่สบายเนาะ คุณยายไม่สบายคุณตาก็เลย เอ่อไม่ได้ไปนะครับวันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าพรุ่งนี้คุณตาจะไปอยู่นะอยู่คุณยายแกไม่ค่อยสบาย ก็เลย พากินหญ้าอยู่ที่บ้านนะครับวันนี้ <laughs> มาแล้วป่ะ พาทานหญ้าอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ออกเดินเล่นเที่ยงนี้นะครับผม ก็อาบน้ำเสร็จมาก็จะออกไปเดินเล่นธรรมดานะครับ ตอนเย็นก็จะพาน้องไปเดินเล่นอีกเหมือนเดิมนะครับผม คุณยายแกไม่สบายนะครับผม คุณตาเลยไม่มีคนช่วยเนาะอืม อืมเลย ต้อง พักสักหนึ่งวันนะครับผม พักให้คุณยายพักผ่อนนอนพักผ่อนเนาะว่าจะไปตอนแรก ถ้าไม่ไปวันนี้ก็น่าจะไปรอดูนะครับผมรอดูให้คุณยายหายดีก่อน แต่พรุ่งนี้ยังไงรับงานไว้นะครับงานบุญกฐินเนาะไงก็ต้องได้ไปนะครับพรุ่งนี้ เพราะว่าได้รับงานไว้แล้วนะครับ ก็ทานหญ้าอยู่รออยู่ที่บ้านเนาะน้องถุงเงินของเรา กินจนท้องกลมเลยครับแม่แม่เรา ท้องกลมเลย กินแบบสบายใจเลยนะครับผม หิวไหมอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยบ่ลูกละ อืม คุณยายแกไม่สบายเนาะก็เลย พาไม่ได้พาไปเที่ยวที่บ้านพี่บัวนะครับผม นี่นะครับคุณยายก็มานอนเฝ้า น้องขนาดไม่สบายก็ยังมานอนเฝ้าน้องถุงเงินอยู่นะครับ นี่นอนเฝ้าข้างๆน้องถุงเงินเลย แกไม่สบายหน้าดำปื๋อเลย เออ แกไม่สบายเนาะ ก็เลยไม่ได้พาไปนะครับวันนี้ให้แกนอนพักผ่อนก่อน คุณยายไม่สบาย แต่มานอนเฝ้า น้องถุงเงินอยู่ข้างๆเลย นี่ โอ้โหทานหญ้าอร่อยเป็นหญ้าขนนะนี่ เป็นหญ้าขนนะ อืม นี่เป็นหญ้าขนเนาะก็เปลี่ยนหญ้าบ้าง แต่ละวันต้องกินแบบไม่ค่อยซ้ำกันนะครับผม นี่ก็ไม้นะครับ ไม้น้องก็ ให้น้องทานด้วยนะครับ เป็นไม้นะครับ จะดีสำหรับการขับถ่ายนะครับ ไม้ กิ่งไม้ที่คุณตาให้ทานนะครับ ก็จะดีต่อสำหรับการขับถ่าย จะเลือกทานหญ้าก่อนเนาะ ทานหญ้าแบบเฉมๆเลยอาบน้ำให้เรียบร้อย วันนี้ไม่ได้ไปบ้านพี่บัวเมื่อวานไปมาแล้ว คุณยายไม่สบายครับ รูปหล่อ คุณยายไม่สบาย เลยไม่ได้ไป แดดก็ไม่โดนนะเนี่ยแดดก็ไม่โดนนะได้บ้านใหม่แล้วอยู่ แดดก็ไม่โดนเดี๋ยวตอนเย็นคุณตาก็จะได้พาไปเดินเล่นหน่อยเนาะ อืมจะกินอะไรก็เลือกกินเลยนะดูอยู่ยืนดูยืน อยู่ยืนกินหญ้าแบบสบายใจเลยนะครับ หมูวีอย่างนี้นี่ดี โอ้กินมะพร้าวกินก้านมะพร้าว อย่างอร่อยเลยโน่นดูทำ ฉีกเราเลย กินอย่างอร่อย ท้องกลมเลยนะครับผมกินจนท้องกลมเลยนะครับผม กินไม่ธรรมดามันเคลื่อนนะเนี่ยกินไม่ธรรมดาเลยเออ เลือกกินยังกันเองไปตัดได้นะถุงเงินเนี่ย ก็จบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์สวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี กดโลกสวัสดีครับสวัสดีครับสวยโลกสวัสดีครับสวย สวยสวยโลกสวยสวย ครับเอ่อฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe นะครับสวัสดีนะครับแม่แม่ เอฟ ซี ครับ